โอ้โหครับแหมครับ โอ้โหกริชเพชรมาขวาเอ็กซ์ปีเข้ามาเตะขวาทีโอ้ซ้ายมาขวาไปเอายังไงต่อยขวาต่อยขวาโอ้ต่อยโอ้ยจับไว้ต่อยหัวแตกควายยก กริชเพชรเดินเข้าหาโอ้โหฮุกซ้าย มาเป็นลูกเตะขวาต่อยขวาโอ้ลูกสูงครับ เอ็กซ์ตร้าขยับเข้าตรากริชเพชรโอ้โหยกนี้เวี่ยงมัดเวี่ยงมัดมัดเพื่อควายมัดเพื่อควายโอ้โหโดนไปสามหมัดยังไม่อยู่ครับแลกกันคนละหมัดนี่ไงซ้ายกับขวากริชเพชร ต่อยขวาซ้ายคืนต่อยขวาซ้ายคืนซ้ายมาขวาคืน โอ้ยลุดแล้วต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยศอกซ้ายโอ้โหโอ้โหเห็นบ้าเลยซ้ายทีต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 ่อยต่อยต่อยตีศอกตีศอกมาซ้ายขวาทีซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา เข้าขวาเข้าขวาโอ้โห โอ้โห คู่นี้ครับเจ้าถิ่นแล้วครับกริชเพชร ว่าจะคมแค่ไหน ต้องถามเอ็กซ์ตร้าโอ้ย นี่ครับ แหมเอ็กซ์ตร้านี่ ทุ่มสุดตัวครับ เอ็กซ์ตร้านี่ ต่อยได้สองการครับแหม ฮุกซ้ายยังไม่ถึงกริชเพชรรุ่งอุบลยิมเนี่ยขยับเข้าหา คู่นี้ดูแล้วเดือดแน่เดือดแน่อย่างนี้ถ้าต่อยอย่างนี้ นี่มาดิครับอย่างนี้ก็มาดิครับนี่ โอ้โหครับแหมครับ จับซ้ายแล้วต่อยขวากริชเพชร ขึ้นชื่อว่าคมครับวันนี้ รุ่งอุบลยิมก็เป็นยิมมวยที่อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ เหลี่ยมในยังไงครับหมุนตัวเคว้งมาเลยตี เอ็กซ์ตร้า ไอ้น้ำไม่ เดินทางมาถึงยกที่2ครับกริชเพชรกับเอ็กซ์ตร้า ยังดูไม่ออกครับเรียกว่าถอยทีถอยอาศัยกันคู่นี้ อย่างนี้เล่นกันเจ็บๆเล่นกันเจ็บๆอย่างนี้แม่หมัดมาศอกไป เรียกว่าท้าทายระวังแข้งขวาโอ้โหกริชเพชรกริชเพชรมาขวาโอ้โหเอ็กซ์ตร้าปีเข้ามาเตะขวาทีโอ้ซ้ายมาขวาไป กริชเพชรขยับเข้าหา จดจ้องเอายังไงต่อยขวาต่อยขวาโอ้ยต่อยโอ้ยกล่าวว่าต่อยวัวตายควายล้มโอ้โหดูกันทุกครับ แม่ เรียกว่าต่อยทั้งไหลต่อยทั้งตัวนะครับ เอ็กซ์ตร้ายังหนึบยังแน่นยังอึดถึกทน จดจ้องกลางเวที หาจังหวะเขาทำ ยังไง หมดยกที่2ครับพักครู่ โอ้โห คู่นี้ ยกนี้มาเล่นเพลงเข้าครับเอ็กซ์ตร้ากับ กริชเพชร คู่ปิดท้ายท้ายสุดครับ วันนี้ครบครับมวยสนุกครับลุกนั่งสบายจริงๆ กริชเพชรจะเข้าหาโอ้โหฮุกซ้าย แม่เฉือนด้วยศอกเรียกว่าเฉือนวิดวิด ภาษาบ้านผมเรียกว่าสุยสุยไปนิดเดียว แม่สับศอกมาสับศอกไปครับ เอ็กตร้าสับมา กริชเพชรก็สับศอกไปยังไม่โดนยังไม่ถนัดยังไม่โดนกัน โอ้โหต่อยขวาตรงนี้แม่ ขาอ่อนครับสายย่อสายย่อแม่ ย่อไปนิดนึง กริชเพชรได้น้ำหนักหมัดแล้วครับ เอ็กตร้ายังยืนอยู่กลางเวที จดจดจ้องจ้องจะเอายังไงตัดสินยังไง จะออกลูกไหนอย่างไรกริชเพชรเดินหาเตะขวาต่อยขวา ศอกอีกทีนึง ที่วงในโอ้ขวางดีครับ กริชเพชรรุ่งอุบลยิมเอ็กตร้า ศ.ทับทิม โอ้ยวางขวาต่อยขวา มาเป็นคู่เตะขวาต่อยขวาโอ้ลูกสู้ครับ เอ็กตร้าขยับเข้าหาขวางตีตี ตีคืนขวางโอ้ขวางขวางแล้วแทง โอ้โหเอ็กตร้านี่ ตัวแกเล็กกว่าครับโอ้โหหัวมุดออกไปนอกเชือกครับส่งที่มุมพอดี พี่เลี้ยง จับเข้ามุมพอดีนั่งเก้าอี้ให้น้ำต่อโอ้โห นี่ครับทุลักทุเลครับยกนี้ มาตามกันต่อยกที่ 4 ครับ เอ็กตร้ากริชเพชรโอ้โหยกนี้เวี่ยงหมัดเวี่ยงหมัดหมัดเพี้ยควายหมัดเพี้ยควายโอ้โหโดนไป3หมัดยังไม่อยู่ครับโอ้โห หักลูกนี้เท เทแบบนี้ เทคืนมา ศอกมา ศอกไปกริชเพชร แหมเอามาเดือดเอายกที่ 4 ครับต้นยก แลกกันคนละศอกแลกกันคนละหมัดนี่แหละซ้ายกับขวากริชเพชรตีเอ็กต้าขวางตี เอ็กต้าขวางตีไม่ได้กรรมการแยก โอ้โหหมัดเวียงซ้ายเวียงซ้ายเวียงซ้ายซ้ายทีขวา ซ้ายทีโอ้โห สู้สุดใจขวามาซ้ายคืน โอ้โหอะไรครับเนี่ย เอ็กซ์ตร้าโอ้เอ็กซ์ตร้า วันนี้ไม่ใช่เอ็กซ์ตร้าครับเป็นนักแสดงตัวจริงครับตัวนี้ เจอเข่าขวาเข้าไป โอ้กริชเพชรเนี่ยแกคมทุกลูกคมทุกดอกเอ็กซ์ตร้าโอ้เจอบัดขวาคืนกริชเพชรขวางแล้วแทงขวา ต่อยขวาซ้ายคืนต่อยขวาซ้ายคืนซ้ายมาขวาคืน โอ้ยลุกแล้วต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยศอกซ้ายโอ้โหโอ้โห มาไว้บ้าไว้ซ้ายทีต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 ่อยต่อยต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองมาศอกขวาที่ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา เข้าขวาเข้าขวาโอ้โห โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้โหอยู่ดีๆครับเหลือจะเชื่อครับ แฟนๆกรี๊ดสนั่นครับเจ้าหน้าที่ช่วยดูห้าฝั่งนี้